เขาจะเดินหรือจะจับต้องอะไรเนี่ยใช้วิธีการสัมผัส
ใช่ใช่
อย่างเดียวเลย
เออถูกต้อง
ใช่ไหมฮะมืออย่างเดียวเลยสัมผัส
อืม
จะไป ตามทาง จะ จับสิ่งของจะสัมผัสดูว่าอะไรเป็นอะไรเนี่ย ก็เกิดขึ้นจากการสัมผัสทั้งสิ้นฉะนั้นผู้พิการทางสายตาเนี่ยถือว่าเป็นกลุ่มที่เสี่ยงมากจากการดำเนินชีวิตประจำวัน
ครับ
นี่นะฮะแล้วยิ่งโดยเฉพาะยิ่งสถานการณ์โควิดที่แพร่ระบาดในช่วงนี้ฉะนั้นด้วยเหตุนี้นะฮะทาง สมาคมประชาคมคนตาบอดไทย ก็ เดินหน้าช่วยเหลือผู้พิการทางสายตาที่ได้รับผลกระทบ จากสถานการณ์โควิด ที่ระบาดอยู่ในช่วงนี้นะครับ โดยเริ่มลงพื้นที่ภาคเหนือ เมื่อวันที่ 30 เมษายนที่ผ่านมานำโดยคุณ พัฒนชัยศักวีนายกสมาคมประชาคมคนตาบอดไทย พร้อมด้วยคุณสุพจน์ศรีสุวรรณผู้อำนวยการของทางสมาคม ร่วมกันลงพื้นที่จังหวัดพิษณุโลกเป็นที่แรก สร้างขวัญและกำลังใจแล้วก็มีการมอบถุงยังชีพ พร้อมด้วยเงินรายละ500 บาทให้กับผู้พิการทางสายตา102 คนนี่นะฮะท่านผู้ว่าราชการจังหวัดพิษณุโลกนะครับท่านรณชัยจิตวิเศษ พร้อมด้วยคณะก็มาเป็นประธานในการรับมอบเองเลยนะฮะ หลังจากนั้นทางสมาคมก็เดินทางไปมอบถุงยังชีพและเงินรายละ500 บาทให้กับคนพิการทางสายตาที่จังหวัดอุตรดิตถ์อีก79 คน มีรองผู้ว่าราชการจังหวัดอุตรดิตถ์คุณสหวิทย์อภิชัยวิสรุตกุลเป็นประธานในพิธีรับมอบนะครับ
เออ
แล้วหลังจากนั้นยังไม่หยุดนะฮะ ทางสมาคมก็ไปที่จังหวัดแพร่ นำเงินและถุงยังชีพให้กับคนตาบอดในจังหวัดแพร่อีก83 คน นี่ผู้ว่าราชการจังหวัดแพร่นะครับผู้ว่าสมหวังพ่วงบางโพเป็นประธานในการมอบถุงยังชีพและเงินบริจาคของทางสมาคม นี่นะฮะแล้วก็ทางคุณนิวัฒน์ตาคำอุปนายกสมาคมคนตาบอดจังหวัดแพร่ ก็ได้มอบไม้กวาด นี่นะครับ มาให้กับทางท็อปนิวด้วยนะฮะนี่เป็นเพื่อเป็นการขอบคุณที่เป็นส่วนหนึ่งในการสนับสนุนโครงการของคนตาบอด
โอ้น่ารักมาก
นี่นะครับเป็นผลิตภัณฑ์อาชีพเสริมของคนตาบอดนะครับ สำหรับท่านที่มีจิตศรัทธานะครับอยากจะร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการบริจาคช่วยเหลือคนตาบอดให้ผ่านพ้นวิกฤตโรคระบาดโควิดไปด้วยกันนี่นะฮะก็สามารถสมทบทุนได้หลายช่องทางครับตามที่ขึ้นอยู่ที่หน้าจอนะครับอย่างการโอนผ่านทางบัญชีธนาคารกรุงไทยสาขาเซ็นจูรี่ เลขบัญชีนะครับ 481 01 40 024 ใช่ไหม481 0140 024 เป็นบัญชีออมทรัพย์นะครับชื่อบัญชีกองทุนส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนตาบอด ในประเทศไทยนี่นะเอาโทรศัพท์มือถือถ่ายไปก่อนก็ได้นะครับ หรือว่าจะบริจาคเป็นสิ่งของก็ได้ที่ตัวท่านเองนะครับหรือจัดส่งทางไปรษณีย์ก็ตามที่อยู่ที่ขึ้นอยู่ที่หน้าจอนี้นะครับ ยังไงก็ตามแต่นะครับท่านผู้ชมที่ร่วมบริจาคเงินหรือสิ่งของกรุณาแจ้งชื่อและที่อยู่พร้อมหมายเลขโทรศัพท์ของท่านผ่านทางไลน์หรือตามที่อยู่บนหน้าจอให้ชัดเจนนะครับเพื่อทางสมาคมจะได้ออกหนังสือขอบคุณใบเสร็จรับเงินและหรือว่าเป็นใบเกียรติบัตรให้กับท่านต่อไปนะฮะ ก็สามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่หมายเลขโทรศัพท์นะครับ 0899946656 0899946656 นะครับหรือว่าจะแอดไลน์ผ่านทาง QR Code ที่ขึ้นอยู่ที่หน้าจอก็ได้นะครับ
ครับ
นี่นะฮะหรือว่าเราจะไปร่วมพูดคุยเป็นกำลังใจให้กับคนตาบอดให้สามารถ ฝ่าฟันวิกฤตในช่วงนี้ไปให้ได้
อืม
ก็ได้นะฮะเป็นกำลังใจให้กันก็ได้
ใช่ครับ
นี่ฮะ
มีน้อยก็ช่วยน้อยมีมากก็ช่วยมากครับ
ใช่
ช่วยพี่น้องคนตาบอดนะฮะ
ใช่ครับ
เอาละเราพักกันครู่หนึ่งแล้วเดี๋ยวกลับมายังมีข่าวดีๆนะฮะจะนำเสนอให้ท่านอีกในช่วงหน้านะครับ
ครับ